ด่วนข่าวดีหรือไม่ พื้นที่ตอนบนของไทยฝนเริ่มลดลง แต่ฝนยังชุกหลายพื้นที่ คิวต่อไปพื้นที่ใด ห้ามพลาด อัปเดตแนวโน้มสภาพอากาศล่าสุดตั้งแต่วันนี้ สิบเจ็ดถึงสามสิบ ตุลาคม รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามข้อมูลทั้งหมดจากคลิปได้เลยครับ สวัสดีวันศุกร์สุดสัปดาห์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคมครับ กลับมาอัปเดตแนวโน้มสภาพอากาศกันต่อครับ เมื่อวานนี้ทางบ้านของพี่น้องเป็นอย่างไรกันบ้างครับ พื้นที่ใดมีฝนตกหรือไม่ตกกันบ้างก็แจ้งข่าวกันด้วยครับ สำหรับพื้นที่ใดที่รอฝนอยู่ในช่วงนี้ ก็ต้องมาติดตามกันต่อนะครับ เพราะว่าหลังจากนี้ไปสภาพอากาศนั้นก็เริ่มที่จะแปรปรวนมากขึ้นนะครับ แล้วก็หลายพื้นที่ฝนเริ่มลดลง โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ตอนบนของไทยนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องที่ กำลังจะเก็บเกี่ยวข้าวครับ โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือตอนบนอีสานตอนบนครับ เพราะว่าจากการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ครับ ตั้งแต่วันนี้ สิบเจ็ดถึงสามสิบ ตุลาคมครับ ก็พบว่าในช่วงแรกครับวันนี้ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคมครับ ในช่วง สิบ วันข้างหน้านี้ ประเทศไทยตอนบนนะครับ ลมเริ่มเปลี่ยนเป็นลมตะวันออกแล้วก็ลมตะวันออกเฉียงเหนือมากขึ้น โดยในช่วงแรกๆครับจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้อยู่ครับ โดยลมตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มพัดปกคลุมทิศทางชัดเจนมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะในช่วงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมเป็นต้นไปนี้ หลายพื้นที่จะได้สัมผัสกับอากาศหนาวเย็นในช่วงเช้านะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับในช่วงที่มวลอากาศเย็นเริ่มพัดแผ่ลงมา ส่งผลให้เกิดฝนมาก่อนนะครับ ก่อนที่จะมีอากาศหนาวเย็นลง ส่วนใหญ่ฝนก็จะเน้นอยู่บริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณภาคกลางภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณภาคใต้นะครับ โดยพื้นที่ดังกล่าวนี้ครับ จะมีฝนได้ตั้งแต่วันนี้ครับ สิบเจ็ด จนถึงช่วงประมาณวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนะครับ เพราะว่าหลังจากนั้นในช่วงประมาณ ยี่สิบ เป็นต้นไปบริเวณพื้นที่ตอนบนของไทย ฝนก็ลดลงอย่างชัดเจนนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มมีอากาศเย็นในช่วงเช้า อากาศร้อนในช่วงกลางวันนะครับ ส่วนบริเวณภาคใต้ฝนจะกลับมาชุกยาวอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนจะค่อนข้างหนักค่อนข้างชุก เพราะว่าจะเป็นฤดูกาลของบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับ ซึ่งก็จะเป็นปกติของทุกปีอยู่แล้วครับ เมื่อบริเวณพื้นที่ตอนบนของไทย มีอากาศเย็นเท่าไหร่บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็จะมีฝนตกหนักตามไปเท่านั้นครับ แต่อย่างไรก็ตามครับในช่วงประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ข้อมูลก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ บริเวณภาคอีสานบางพื้นที่บางแห่งก็มีโอกาสได้รับฝนปนหนาว โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ด้านตะวันออกและตอนล่างของภาคครับ จากนี้ไปถึง ยี่สิบ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับสำหรับสภาพอากาศของประเทศไทยนะครับ ก็จะมีทั้งฝนทั้งหนาวนำมาก่อนในช่วงแรกครับ ก็ต้องเฝ้าระวังสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงครับ ส่วนในช่วงต่อมาครับในช่วงปลายเดือนตั้งแต่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ตุลาคมนะครับ คาดว่าจะมีฝนกลับมาเกิดขึ้นได้อีก เนื่องจากลมระดับบนนะครับ ก็ยังมีทิศทางไม่แน่นอนครับ ก็คือลมที่สูงจากพื้นดินไปประมาณ ห้าจุดห้า กิโลเมตรครับ ก็น่าจะเป็นฝนชุดสุดท้ายของปีนี้ก็ว่าได้ครับ ก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูหนาวจริงๆ ในช่วงปลายเดือนตุลาคมจนถึงช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนครับ ก็ต้องฝากพี่น้องติดตามข้อมูลเพื่อเตรียมรับมือต่อไปครับ ทั้งหมดคือการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ครับ สำหรับการคาดหมายลักษณะอากาศในทั่วไปจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับตั้งแต่วันนี้ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง ตุลาคมครับ ก็พบว่าในวันนี้นะครับ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ ตุลาคมประเทศไทยตอนบนก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองได้ในบางพื้นที่ ในขณะที่บริเวณภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองกระจายเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็จะมีฝนตกหนักได้บางแห่ง เนื่องจากลมตะวันออกเฉียงเหนือได้พัดปกคลุมอยู่บริเวณพื้นที่ตอนบนของไทยครับนอกจากนั้นก็มีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมอยู่บริเวณอ่าวไทยภาคใต้รวมถึงทะเลอันดามัน สำหรับทะเลอันดามันนะครับแล้วก็บริเวณอ่าวไทยทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตร ส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ตุลาคมนะครับบริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนตกได้อย่างต่อเนื่อง และก็อาจจะมีฝนตกหนักได้บางแห่งในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีฝนน้อยนะครับเนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนได้พัดแผ่ลงมาปกคลุมไทยตอนบนนะครับ ประกอบกับมีลมตะวันออกที่พัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยภาคใต้รวมถึงทะเลอันดามันเริ่มมีกำลังแรงขึ้นครับสำหรับพื้นที่ห่างจากฝั่งของทะเลอันดามันแล้วก็บริเวณอ่าวไทยครับทะเลก็จะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ ทั้งหมดก็คือข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับ ต่อมามาดูแนวโน้มสภาพอากาศแล้วก็ปริมาณฝนในวันนี้ครับ สิบเจ็ด ตุลาคมครับ ในวันนี้ครับลักษณะของฝนแล้วก็สภาพอากาศก็ใกล้เคียงกับเมื่อวานนะครับโดยบริเวณพื้นที่ตอนบนของไทยไม่ว่าจะเป็นบริเวณภาคเหนือภาคอีสาน ส่วนใหญ่ฝนก็จะลดลงแล้วนะครับแต่บริเวณภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็อีสานบางพื้นที่นะครับโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ตอนล่างๆรวมถึงบริเวณภาคใต้ก็ยังคงมีฝนชุกได้อย่างต่อเนื่องนะครับหลายพื้นที่เป็นฝนตกค่อนข้างหนัก ส่วนจะมีพื้นที่ใดบ้างมาติดตามรายละเอียดตามภูมิภาคกันเลยครับ เริ่มจากทางภาคเหนือครับในวันนี้บริเวณภาคเหนือเริ่มมีฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่ ก็มีลุ้นฝนครับบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนตากกำแพงเพชรสุโขทัยพิจิตรพิษณุโลกแล้วก็เพชรบูรณ์นะครับ โดยอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางภาคอีสานครับในวันนี้บริเวณภาคอีสานจะมีฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่อาจจะมีฝนชุกได้บางแห่งครับวันนี้ก็เน้นบริเวณพื้นที่ตอนล่างของภาคทางด้านจังหวัดเลย ชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษแล้วก็อุบลราชธานีครับ โดยอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางภาคกลางครับ ในวันนี้ครับบริเวณภาคกลางมีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนองได้ครับอยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ อาจจะมีฝนชุกบางแห่งครับวันนี้ก็มีโอกาสลุ้นบริเวณจังหวัด อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรีราชบุรีรวมทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลครับ โดยอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางภาคตะวันออกครับในวันนี้บริเวณภาคตะวันออกมีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่ มีโอกาสเจอฝนชุกบางแห่งครับส่วนมากก็เน้นบริเวณจังหวัด นครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีตราดครับ ก็มีโอกาสลุ้นได้เกือบทั่วทั้งภูมิภาคโดยอุณหภูมิสูงสุดครับ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันออกพัดได้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรครับ ลงไปทางภาคใต้ครับสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกในวันนี้ครับก็มีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนองได้ค่อนข้างมากครับอยู่ที่ประมาณร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่ ระวังฝนตกหนักบางแห่งครับวันนี้ก็แจ้งเตือนตั้งแต่บริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและก็นราธิวาสครับ โดยอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้พัดได้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ และก็สุดท้ายทางภาคใต้ด้านตะวันตกครับวันนี้ก็มีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่วันนี้ก็มีลุ้นตั้งแต่บริเวณจังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังแล้วก็สตูลครับ สำหรับอุณหภูมิสูงสุดครับ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้พัดได้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรแล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ หากเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลทุกวันทันทุกเหตุการณ์กับเช็คก่อนร้อนฝนนะครับสวัสดีครับ